สวัสดีครับเหล่าชื่ออามครับ
เราชื่อต้อมค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องธุรกิจนะครับผมว่าธุรกิจแต่ละประเภทในภาษาจีนพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับผมในปัจจุบันก็จะมีหลากหลายประเภทนะครับธุรกิจเนาะแล้วก็วันนี้อยากจะถามเหล่าชื่อต้อมนะครับว่า ธุรกิจภาษาจีนว่ายังไงครับ
คำว่าธุรกิจนะคะในภาษาจีนจะออกเสียงว่าฉี่เย่ฉี่เย่แปลว่าธุรกิจนั่นเองค่ะ
โอเคเรามาเริ่มธุรกิจแรกกันเลยเนาะธุรกิจอาหารร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมภาษาจีนออกเสียงว่าไงครับ
ค่ะสำหรับธุรกิจร้านอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะในภาษาจีนจะออกเสียงว่า餐饮企业餐饮企业ค่ะส่วนธุรกิจต่อมานะคะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะซึ่งแน่นอนว่าณปัจจุบันรวมถึงทั้งในอดีตเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจการท่องเที่ยวจึงถือว่าเป็นธุรกิจหลักเลยก็ว่าได้ของที่ประเทศไทยของเรานะคะเพราะฉะนั้นคำว่าธุรกิจการท่องเที่ยวออกเสียงว่าอย่างไรคะ
ธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับภาษาจีนออกเสียงว่า旅游企业旅游企业ครับ โอเคเรามาดูธุรกิจต่อไปเนาะถ้า เรามีความสนใจธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เนาะในส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงครับ
ค่ะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะภาษาจีนจะออกเสียงว่า房地产企业房地产企业ค่ะ
โอเคต่อมาเรามาถึงธุรกิจขายของออนไลน์นะครับซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับ ปัจจุบันนี้เนาะทั้ง TikTok แล้วก็ไลฟ์ใน Facebook เนาะภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงครับอาจารย์ต้อง
ธุรกิจการขายของออนไลน์นะคะภาษาจีนออกเสียงว่าเซี่ยงช่างเซียวโซ่ฉีเย่อีกครั้งหนึ่งนะคะเซี่ยงช่างเซียวโซ่ฉีเย่ค่ะและเราเดินทางมาถึงธุรกิจสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายนะคะธุรกิจโลจิสติกส์และการขนส่งนะคะภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรคะ
โอเคครับในถึงสุดท้ายของเราเนาะเกี่ยวกับโลจิสติกส์และการขนส่งนะครับภาษาจีนออกเสียงว่า物流运输企业物流运输企业โอเคครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น วันนี้เนาะเหล่าชื่ออาร์มกับเหล่าชื่อต้อมนะคะก็แนะนำเป็นธุรกิจคร่าวๆนะคะอาจจะมีธุรกิจที่หลากหลายมากมาย ที่ทุกคนอาจจะรู้มากกว่านี้อีก
ถ้าสมมติว่ามีความสนใจนะครับผมเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาจีนนะครับสามารถติดตามหรือว่า กดไลค์กด Subscribe ช่องของเราได้เลยนะครับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาก่อนนะครับรบกวนติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
กด Subscribe ใช่แล้วค่ะ 再见。
再见ครับ